สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาสองห้าหกเจ็ด นะคะ โอ้วันนี้คุณแม่มาทำสวนให้ค่ะ จากคุณแม่ไม่ได้เข้าสวนนาน นี่ก็ถางหญ้านะคะ ถางหญ้าให้ต้นไม้ เลยค่ะ ถางหญ้า อืม มาดูนี่นะคะ ไม่รู้จะติดไหม มะพร้าว อืม มีสองลูก ก็ทำสวนก็ได้ถางหญ้าค่ะ ถางหญ้าให้ต้นมะพร้าว แล้วก็อันนี้ต้นส้มโอ ต้นส้มโอก็งามเร็วมากนะคะ หญ้าก็รกมาก พอไม่ได้เข้าสวนแป๊บเดียว หญ้าก็รก ดูนะคะ ขนุน ขนุนก็แก่เร็วมากเลยค่ะ แก่เร็วมากเลย ขนุนต้นเล็กๆแต่ดกมาก อันนี้ขนุนต้นนี้อร่อย มันสุกมันจะเป็นสีส้มๆ อันนี้มะเขือพวง มะเขือพวงก็กำลังงาม ค่ะ มะเขือพวง ก็ได้หญ้า ได้หญ้าได้เยอะพอสมควรค่ะวันนี้ มาดูอะโวคาโดนะคะ กำลังแทงยอดค่ะ หญ้าสวนรกมาก มันถางไปเดี๋ยวทยอยถางแล้ว เดี๋ยวไปจะเข้าสวนแล้วค่ะ จะได้ทำ ถางหญ้าทำความสะอาด แล้วจะมาถ่าย ต้นอะโวคาโดต้นนี้ให้ดูนะคะ โอ้งามมากค่ะปีนี้ งามมากเลยอะโวคาโด ช่วงนี้ยังไม่ได้แตกใบอ่อนค่ะ อืม ใบก็ก็สมบูรณ์ดี นี่ก็ถางหญ้านิดหน่อย ถางไม่เยอะ เดี๋ยวดูนะคะ ต้นอะโวคาโดสมบูรณ์มากเลย อันนี้ปลูกด้วยเมล็ด อันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง สวนก็รก มีต้นทุเรียนต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูมาดูชมต้นทุเรียน จะตายก็ไม่ตาย แต่ต้นนี้มะละกอตายแล้วค่ะ นะคะ ทุเรียน อายุนานแล้ว ไม่รู้จะรอดไหม อืม ไม่ค่อยได้บำรุง ดูอะโวคาโดต้นนี้ก็ยังงามค่ะ อะโวคาโดเร็วงามเร็วมากเลย โอเคนะคะ ถ่ายท่านผู้ชมดูแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ